สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเยี่ยมกิจกรรมของ Young Smart Farmer อำเภอน้ำขุ่นประจำปี 2566 นะคะ เป็นกิจกรรมกล้วยหอมทองค่ะ มีความน่าสนใจยังไงเราไปพบกับเจ้าของสวนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพลินจิตคำปิว Young Smart Farmer พศ 2566 ของอำเภอน้ำขุ่น วันนี้ก็จะพาเยี่ยมชมกิจกรรมการปลูกกล้วยหอมทองในพื้นที่1ไร่ค่ะ เชิญเลยค่ะ กล้วยหอมทองเรานะคะ ในพื้นที่1ไร่ปลูกเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2565 ตอนนี้กล้วยก็ได้อายุประมาณ 9 เดือนแล้วนะคะ พร้อมส่งผลผลิตเข้าสู่โรงงาน สำหรับกล้วยหอมทองเรานะคะ ก็คือสมาชิกในกลุ่ม ก็จะมีอยู่ประมาณ 11 คนค่ะ ของกลุ่มบ้านโนนสว่าง ก็จะพากันสำรวจหรือดูผลผลิตว่าพร้อมที่จะออกเข้าสู่โรงงานหรือยัง ก็จะรวบรวมกันเพื่อตัดกล้วย ทางโรงงานก็จะมารับกล้วยที่หน้าสวนเลยค่ะ กล้วยของเรานะคะก็จะนำส่งโรงงานค่ะ เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนฟู้ดฟาร์ม ตัวนี้ก็จะนำกล้วยนี้เพื่อส่งออกญี่ปุ่นค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ หรือต้องการคำแนะนำมาเยี่ยมชมได้ที่สวนเพลินจิต หรือกลุ่มสมาชิกปลูกกล้วยหอมทองของบ้านโนนสว่าง ตำบลไพบูลย์อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ สนใจได้ที่เบอร์โทร 0879079536 ค่ะ